ผมนี่พูดแล้วหลายครั้ง บอกว่าการเมืองตอนนี้ เลิกได้ควรเลิก จบได้ควรจบ อย่ามาทะเลาะเบาะแว้งกันเลย เพราะทุกสิ่งทุกอย่างเนี่ย ถ้ามันมีการปลองดองสมานฉันท์กันแล้ว บ้านเมืองมันจะได้เดินหน้าต่อไป ไม่ใช่เรามามัวทะเลาะเบาะแว้งเอาเป็นเอาตาย เข่นฆ่ากันเหมือนเก่าเนี่ยไอ้ความโกรธความเกลียดกันเหมือนเดิมเนี่ย เลิกได้แล้ว ถามว่าได้ประโยชน์อะไรเราทะเลาะกันมาเกือบ20 ปีเนี่ย มีแต่ความชิงชังมีแต่ความเครียดแค้นกัน แล้วบ้านเมืองก็ จมปลักอยู่กับความขัดแย้ง แต่ก็ยังมีบางคนนะ ที่แหมเหมือนกับเกลียดหวังหุ่นโกรธ แบบชนิดว่าไม่เผาผีกันเกลียดทักษิณยังไงก็เกลียดอย่างนั้นเกลียดเพื่อไทยยังไงก็ โอ้ยจะเอาเป็นเอาตายให้ได้เลย ยังก็โอ้โหเขา ไป ฆ่าพ่อฆ่าแม่คุณมานะ ไม่ได้คิดอะไรถึงส่วนรวมเลยนะเอาแต่ความเกลียดความชิงชังเนี่ยพวกนี้ผมว่าบางทีมากเกินไป แล้วก็มาก่อให้เกิดความขัดแย้ง ก็สถานการณ์การเมืองขณะนี้ และก็พรรคการเมืองที่เราเห็นอยู่ในขณะนี้ในสภาเนี่ย พูดกันแบบตรงไปตรงมาเนี่ย เมื่อคุณไม่เอาก้าวไกลก็มีหลายกลุ่มเนี่ยไม่เอาก้าวไกล ปฏิเสธก้าวไกล ก็เมื่อไม่เอาก้าวไกลแล้วจะเอาใครล่ะมาสู้กับก้าวไกล ก็นอกจากเพื่อไทยกับคุณทักษิณเท่านั้นนี่ตรงไปตรงมาเลยไม่ต้องอ้อมค้อม แล้ว ถ้าคุณไม่เอาเพื่อไทยมาสู้เอา ดูสิคุณจะเอาใครเอาภูมิใจไทยของเสี่ยหนูมาสู้ได้ไหม ก็มองกระดานการเมืองก็รู้ว่ามันไม่มีทางแล้วก็ไม่มีทางเป็นไปได้ ไม่แน่ใจว่าในการเลือกตั้งครั้งหน้านี่จะอยู่ถึง70หรือเปล่า หมาย70เสียงเนี่ย เอาพลังประชารัฐไปสู้กับก้าวไกลสู้ได้ไหม ก็ตอบได้เลยว่ามันยังไงมันก็สู้เขาไม่ได้ เอารวมไทยสร้างชาติมาสู้สู้ได้ไหม ก็สู้ไม่ได้ หรือจะเอาประชาธิปัตย์ <laughs> แค่เอาตัวจะให้รอดก็ยังลำบากแล้ว เพราะฉะนั้นเมื่อกระดานการเมืองมันเป็นอย่างนี้ ในการเลือกตั้งครั้งนี้ที่ผ่านมาและในการเลือกตั้งครั้งต่อไป ยังไงยังไงก็ต้องใช้เพื่อไทย ในการต่อสู้กับก้าวไกล อ้าว แล้วคุณจะทำยังไงอ่ะ จะมาเบินดัวกลดาเอาเป็นเอาตายชนิดที่คุณเศรษฐาทำอะไรก็ผิดคุณทักษิณขยับหน่อยก็ผิด เฮ้ยตกลงคุณจะเอาอะไรกัน หรือจะต้องเอาก้าวไกลแต่คุณก็ไม่เอา ถ้าเมื่อไม่เอาก้าวไกล อย่างนั้นแปลว่าอะไรล่ะเพื่อไทยก็ไม่เอาก้าวไกลก็ไม่เอาแปลว่าคุณต้องการปฏิวัติใช่ไหม ก็พูดขึ้นมาตรงๆ คนพวกนี้อย่าอีแอบ ผมถึงบอกว่าไอ้ที่มันทำให้บ้านเมืองยุ่งยุ่งสร้างปัญหานู่นนี่นั่นตื่นตระหนกตกใจอะไรต่อมีอะไรกันต่างๆเคลื่อนไหวนู่นนี่นั่น ผมถึงบอกไอ้พวกเนี้ยมันแทงหวยปฏิวัติ